แสนสิรินะครับ
แสนสิริไว้ แม่นางธรณี
ส ราชวงศ์ร่วมบริจาคห้าร้อยบาท
ไฟแสนแสนสิริพี่น้องเนาะตอนนี้ทีมงานกำลังมาไหว้
ผมมีเตาผิงสังพ่อ ตอนนี้ตักกัน ต่อต่อ สามสิบห้าหกสิบห้า สามสิบห้าหกสิบห้าแสนสิริ กับกับทีมงานของแสนสิรินะครับเลขสามสิบห้าหกสิบห้านะครับ
สามสิบห้าหกสิบห้าพี่น้อง
ครับทางทีมงานของเทพจักรพรรดิเผ่าฐานครับ
สามสิบห้าหกสิบห้า
ทำเวลานะครับเทพจักรพรรดิหลังจากเทพจักรพรรดิแล้วเป็นโพเจริญ
เลขกำกับแสนสิริ
ฟังนี้แสนสิริแล้วนาทีของแอดเทวดา ต่อจากแอดเทวดาเป็นเขยมหา
สาม แสนสิริ
หม้อพระเดชศิลป์นครเขืองใน
เดอะจอยทุกจุดทุกมองปลอดภัย ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเอาพี่น้องต้องไว้นะครับไว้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  เชิญกะทิ
หนึ่งในสายอึงไทยอีกหนึ่งบังทีมงานของแสนสิริ นักสู้จากสำโรงมหาชนะชัย
มหาชนะชัยพี่น้อง
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอทีมงานแสนสิริ จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ยดันไป
ไปจอยไป
ไป
ดันไปจอยดันไปละ
ดันไปดันไป
จอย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 เบาจอยเบาเบาเบาไว้จอยเบาไว้
อืม
เออ โอ้จะแม่นหูจับความเลยจอยเอ้ย
โอ้ยดันไปบ้านดันไป ดันไป
ล่างงามๆจอย
ดันไป
ล่างไปล่างไป
สามสิบห้า
ล่างไปเอกไปเอก
สี่สิบ เริ่มโยก รอหัวไฟแย้ม
คักคักพี่น้องบ้างนี่ก็ได้แสนสิริเนาะ
อืม
ตะเผาหนาๆออกข้างก้นบ้างนะครับ
บ่เบนอีกจักหน่อยเนาะจอยเนาะ
หัวไฟยังบ่แยบบ่เปิด อ่ะเปิดแล้วละ
อ๋อเปิดแล้ว
หัวไฟแยบเปิด
อืม มาติดตามน้ำกรรมการเนาะพี่น้องรอบั้งไฟลงมาต่ำเขาเนาะ เออ มาลุ้นว่าทีมงาน
รอไฟดับรอควันจาง หนึ่งร้อยผ่าน
เอาความเบาสู่กันรถบัน อืม
นะมันคือเผาลายไปใจ
สุดยอดพี่น้องไฟบักเอาความเบาสู่กันเลยเนาะว่ะ
ครับควันติดมาตลอดนะครับ หางว่างได้ดีแล้วฝังตัวได้ดีแล้วแต่ควันนี่
หนึ่งในอึ่งไข่เนาะพี่น้องไฟแสนสิริเนาะหนึ่งในอึ่งไข่เนาะ
จังหวะมีควันดันๆนี่มันเอียกออกข้างก้นนี่มันเอียกดันน้อยๆนะครับ ทะลุทะลวงออกก้นบ้างแน่ออกหัวแน่นะครับ
เป็นหูสีดำดำน้ำเด้อจอยเอ้ย
รอไฟดับรอควันจาง
หนึ่ง
รอเราเย็นคิดเย็นครับ
อืม รอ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 
ครับนี่ นี่ปิ่นหัวเนี่ยเด้อจอย ครับเบิ่งกันไปนะครับ
เอาความเบาสู่กันเลยบัน
ข้อดีคือบินสูงนะครับ
อืม ข้อดีคือบินสูงเนาะ
แต่การลงบ่ค่อยเนียนเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
อืม ลงไม่ค่อยเนียนแต่บินสูงเนาะ อ๋อ มาลุ้นกันพี่น้อง กับสราชวงศ์เนาะมื้อนี้สิออกอันไหนมื้อนี้สราชวงศ์นั่น
ครับเรา เริ่มเห็นจริงเริ่มเห็นอาการก็ค่อยคิดค่อยวนดีขึ้นครับ
แชมป์คือสราชวงศ์เนาะช่วงนี้เนาะ
สองร้อยฟาดไป
<laughs> ถ้ามันขึ้นสูงก็ได้ไว้อะ
ไปดำเดินทางซ้ายฐานด้วยนะจะได้มุมกว้าง ไปซ้ายฐานเลยมันจะได้มุมกว้าง ครับอากาศดีกว่าตอนเริ่มต้นนะครับ อากาศดีกว่าตอนแรกอากาศเริ่มดีขึ้นนะครับ
คือไม่ ไม่ยินเสียงเบาดีเบาดี
เบิ่งกันไปเรื่อยๆอีกคนเลื่อมภาพเลื่อมภาพ
อืม
สองร้อยสี่สิบผ่าน
อ๋อสองร้อยสี่สิบผ่านไปพี่น้อง แสนสิริเนาะของไฟแสนค่ายแสนสิริ
ครับด้านใต้ของก้อนขาวนะครับมันจะมีขาวบางๆนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ทีมงานแอดเทวดาก็มาตกแต่งฐานแล้วเนาะพี่น้อง
ให้ความสนใจ
แอดเทวดา ตกแต่งฐานฐานแล้วเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นบั้งไฟแสนสิริต่อพี่น้อง
ตาเบิ่งไฟดำกำลังยาง ครับด้านซ้ายของ ก้อนขาวที่ลอยอยู่นะครับ มองที่มันมองทางด้านซ้ายของน้องจ้องที่เป็นขาวในไล่นะครับ
ก้อนขาวๆลายๆขาวๆลายๆ
ถ้าเป็นความสนใจนะพี่น้องเด้อ ให้ความสนใจว่ามันสิเปิดหมวกได้บ่นะครับ
โอ้พูดเห็นแล้วพี่น้อง ขาวๆลายๆลอยๆอยู่พุ่น ขี้ฟ้าลอยๆ
สำหรับเครื่องบินนั่นสามร้อยผ่าน
โอ้เครื่องบินสวนก็เครื่องบินพอดี
เบิ่งกันไป
โอ้ ต่ำก็เครื่องบินอยู่
หันมาดูงวกมาดู
อ้าวลงมาฝ่ายจางๆเนาะขี้ฟ้าจางๆ อ่า อันนี้จะลงมาขี้ฟ้า
ยี่สิบห้าผ่าน สามสิบผ่าน ครับให้ความสนใจเด้อกับเลขหกสิบห้านะครับเบิ่งคักนะครับ ครับเบิ่งดี ให้ความสนใจด้วยสี่สิบผ่าน ได้ซ่องไหมไทยดำ เอารถทำนี่มันกับความสูงในทางมันคือกันละครับ โอเคโอเคห้าสิบผ่าน
ห้าสิบผ่าน เจ็ดสิบได้จะเจ็ดสิบ
บอลขาวๆน้อยๆหกสิบผ่าน
หกสิบผ่านเออ
ดูเลขเจ็ดสิบไปหาแปดสิบเลย
เออตัวเลข
หกสิบห้าผ่านแล้วนะครับ
เจ็ดสิบ เอาไปไหมลงไปไหมพี่น้องลงไปไหมแล้ว
เจ็ดสิบผ่านไป
เออเจ็ดสิบผ่านไป
ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา ตึ้ง สามร้อยเจ็ดสิบห้า สุดยอดเลยเดินจอยเดินจอย
เอาทำนี่ก็ได้กินแล้วเนาะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า
นะ มาตรฐาน